สวัสดีครับผม เราก็มาอยู่กันในช่อง BalorPunch Channel กันนะครับตอนนี้ในคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิว บริการใหม่ครับผมของเว็บ KMM นะครับผม ก็โอเคนะครับเป็นบริการไลฟ์สดครับผมของ TikTok นั่นเองนะครับผมบริการนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งอัดเข้ามาวันนี้เลยนะครับผมมันทำให้ผมอยากจะลองดูนะทุกคนใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับผมที่จะทำการขายของออนไลน์นะครับผมผ่านแพลตฟอร์ม TikTok นะครับผมก็โอเคสามารถใช้งานได้นะครับผมแบบสามารถไลฟ์สดได้อยากได้คนดูยอดวิวค้างอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการไลฟ์สดนะครับตอนนี้ได้เพิ่มระบบเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ายังไงอยากลองดูเราไปดูก่อนดีกว่านะครับว่ามันเป็นหน้าตายังไงแล้วก็ต้องทำยังไงครับผมไปดูกันเลย เช่นตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหน้าของ Google นะครับผมก็เป็นหน้า Google Chrome นะครับท่านผู้ชม อันดับแรกเลยทุกครั้งที่ผมจะทำการรีวิวเว็บ KMM นะครับผมผมก็จะทำการเข้ามาที่ Google ให้ดูเป็นจังหวะเป็นเขาเรียกว่าขั้นตอนเริ่มต้นนะครับดูตามผมเลยนะครับผมทำตามผมไปเลยนะครับ กดไปที่ค้นหานะผมจะพิมพ์คำว่า KMM-TH.COM นะครับเว็บนี้นะครับเป็นเว็บสำหรับการเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเข้าไปเลยครับ นี่พอเราเข้ามาปุ๊บมันก็ยังเป็นหน้าเหมือนเหมือนเดิมครับผมก็คือหน้าการ ใส่รหัสผ่าน ไอ ดี Password เหมือนเดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขอเข้าไปแล้วก็ตัดไปก่อนนะครับผม อ่าตอนนี้เราก็ใส่ Password ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ไอ ดี Password เรียบร้อยนะครับผมโอเคมาถึงหน้านี้นะเหมือนเดิมครับผมเราจะมาดูบริการใหม่นะครับบริการใหม่ที่ทางตัวเว็บเขาเพิ่มเข้ามาให้กับเรานะครับผมก็เราสามารถใช้ได้นะครับผม แต่ว่าก่อนหน้านี้นะทุกคนมีคนมาถามว่าเฮ้ยพี่มันเติมเงินยังไงครับผม มาดูครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ กดไปที่ขีดสามขีดข้างบนครับบนสุดเลยนะทุกคนบนสุดนะเห็นไหม ไม่ใช่ข้างบนนี้นะนี่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะ ด้านบนนี้สามขีดนี้มันจะมีพวกหน้าตั้งค่าต่างๆพวกหน้าต่างแบบว่าต่างๆนะครับผมให้เราเลือกกดได้นะครับ ให้เราเลื่อนหาครับผม มันจะมีคำว่าเติมเงินนะทุกคนเติมเงินนะครับ เข้าไปเลยครับ โอเค นี่ครับผมมันจะขึ้นหน้านี้นะครับอ่าเราก็ลองอ่านรายละเอียดก่อนนะครับมันจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ธนาคารนะครับผมทุกธนาทุกธนาคารนะครับผม ก็จะมีการรองรับต่างๆนะ อันดับแรกเลยนะครับท่านผู้ชมต้องดูนะครับว่าเออมันเติมยังไงครับผมมันบอกว่ากดครั้งแรกไม่ขึ้นอืมหน้าชำระเงินให้ลองใหม่อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็อ่านให้ละเอียดนะครับผมเรื่องการเงินเนี่ยอ่านให้ละเอียดนะครับผม จำนวนเงินเราใส่ไปเลยครับผม อ่ามันอาจจะเติมเราจะเติมเท่าไหร่ดีเติมสักอ่าสมมุติว่าเราแบบอ่าผมเป็นเด็กน้อยเงี้ย อ่ะมีเงินนิดหน่อยอ่ะใส่ไปสักยี่สิบบาท นะครับ กดเติมปุ๊บเนี่ยครับมันจะขึ้น คิว อาร์ code ตัวนี้นะครับผม ไอตัวนี้คือ คิว อาร์ code สำหรับการโอนเงินเข้าไปนะครับผม โอเคนะยี่สิบบาทนะครับ ก็สามารถเติมได้เรื่อยๆนะทุกคนนะพอเติมเสร็จแล้วเดี๋ยวเงินมันจะเข้าอัตโนมัตินะครับผมเข้าระบบมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นยอดเงินคงเหลือของคุณนะครับผมตอนนี้ผมก็เติมเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับผมโอ้โห คราวนี้นะทุกคนเราก็จะมาดูกันที่บริการบ้างนะครับผมบริการนะครับผม โอเคหมวดหมู่ TikTok นะเพราะว่าช่วงนี้ TikTok มันช่างติดชาร์ตติด ติดกระแสดีมากครับผมทุกคนชอบ TikTok นะครับ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เล่นเยอะที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับตอนนี้ก็จะมี Facebook TikTok YouTube อะไรก็ว่ากันไปนะ instagram อะไรอย่างงี้ Twitter นะครับผม ตรงนี้ก็ขอดูเอ่อของ TikTok ก่อนนะครับ อ่านี่ไงครับ TikTok บริการแนะนำราคาถูกที่สุดนะครับผม คราวนี้มาดูที่การติดตามโอ้โห อันนี้ยังเหมือนเดิมนะทุกคน นี่ไงที่ผมรีวิวของรอบที่แล้วไว้นะครับก็มี ผู้ติดตามเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมแล้วก็จะมี ปั๊มวิวโคตรไวโอ้โห ปั๊มถูกใจอันนี้ยังไม่ทำเลยนะปั๊มถูกใจปั๊มยอดวิวนะครับ นี่นี่มาใหม่ครับมาใหม่ตรงนี้เลย เพิ่มคนดูสตรีมสดนะครับผมโอ้โหของ TikTok นะเนี่ย ดูสตรีมสดนะครับจะมีสองเวอร์ชันนะทุกคนมีสองแบบให้เราเลือกนะครับผม แบบเดียแบบเอที่ผมคลิกไว้นะครับจะเป็นเอ่อแบบสามสิบนาทีสามสิบนาทีนี้คือยังไงคือมีคนเข้ามาดูในไลฟ์สดเราสามสิบนาทีนะครับผมแล้วก็เลือกตามจำนวนคนเลยราคาจะไม่เท่ากันนะครับ โอเค คราวนี้อันที่สองลองลงมาข้างล่างนะครับนี่ตรงนี้ครับติ๊กไว้แล้ว นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเก้าสิบนาทีครับผม เก้าสิบนาทีก็จะมีคนเข้ามาดูเราเรื่อยๆเก้าสิบนาทีครับประมาณ ชั่วโมงกว่าประมาณนี้แหละเออนะครับผม ก็จะมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆนะครับดูคงเออก็มีคนเข้ามาดูมาดูมาดูอย่างเงี้ยแล้วก็จะดึงลูกค้าแบบออร์แกนิกด้วยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะอ่าเราใช้ตัวนี้ปุ๊บมันจะมีแบบดึงลูกค้าทั่วไปขาจรพวกขาจรพวกอะไรเงี้ยเข้ามาดูเราด้วยนะครับผม เวลาเราจะขายของขายอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ยถือว่าดีนะครับเป็นบริการที่ช่วยเหลือเราได้ง่ายมากนะครับสำหรับแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์นะครับผม โอเคเลยนะครับ ตรงนี้ผมขอติ๊กไว้ที่เอ่อสามสิบนาทีดีกว่านะครับติ๊กไว้ก่อนปุ๊บนี่ คราวนี้วิธีการใช้นะทุกคนเราต้องดูที่คำอธิบายนะครับผมว่าไปเอาลิงก์นะครับลิงก์โปรไฟล์สตรีมสดนะครับไอ้ตรงนี้ก็คือเวลาเราแบบสตรีมปุ๊บมันจะขึ้นมันต้องแบบมีการคัดลอกลิงก์ที่เป็นหน้าสตรีมของเรานะครับผม หน้าสตรีมไลฟ์สดนะครับเอามาวางครับผม นี่มาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ใส่ปริมาณเข้าไป นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปที่ TikTok กันก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราเข้ามาที่หน้า TikTok แล้วนะครับ ผมต้องย้ำไว้ก่อนนะครับ ว่าบริการนี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อผู้ติดตามของท่านผู้ชมนะครับ ถึง หนึ่งพัน คนนะครับ ตามเงื่อนไขของ TikTok เลยนะครับผม อ่า TikTok นะครับผมจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าผู้ติดตามเราถึง หนึ่งพัน คนนะครับผมจะสามารถทำการไลฟ์สดได้นะครับผม อันนี้คือไลฟ์สดได้นะ ส่วนที่เหลือผมไม่แน่ใจนะว่ามีบริการไหนเพิ่มเติมอีกไหมนะครับ หรือว่ามีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเค อันดับแรกเราต้องทำให้ถึง หนึ่งพัน เนาะ พอถึง หนึ่งพัน เนี่ยเราก็ค่อยมาไลฟ์สดขายของกันได้นะครับผม เนี่ยเราก็กดไปที่เอ่อข้างล่างตรงกลางเลยครับผมปึ๊บ เนี่ย พอเรากดมาตรงนี้นะครับ เราก็เลือกไปที่ไลฟ์ครับผมไลฟ์ตรงนี้เลยนะครับ ผมอาจจะตั้งชื่อว่าอะไรดี นั่งเล่นอย่างงี้ไหม โหกดนิ้วเดียวช้านิดหนึ่งนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค หัวข้อที่เหลือผมไม่ได้ใส่อะไรนะ ปึ๊บเราก็อาจจะ กดเริ่มไลฟ์เลยก็ได้ครับผมเริ่มเริ่มไลฟ์สดเลยก็ได้ อ่ะก็นับนับมาเลยนะตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นเอ่อ เอาเลยครับเมื่อเราอยู่กันในหน้าไลฟ์สดนะครับผมเสียงของผมมันจะหายไปนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นการพากย์ใหม่นะครับผมโอเคนะตอนนี้ต้องไปกดที่คำว่าแชร์นะครับผมข้างล่างเลยนะครับกดแชร์ขึ้นมาพอมันขึ้นหน้าต่างหน้านี้นะให้กดไปที่คัดลอกลิงก์นะทุกคนกดไปที่คัดลอกลิงก์นะครับผมมันจะเขียนไว้เลยครับผมคัดลอกลิงก์ปุ๊บแล้วเราค่อยออกไปข้างนอกเอาไปใส่ลิงก์นะครับผมที่เว็บไซต์นะครับ กลับไปที่เว็บ KMM เลยนะครับพอเรากลับไปที่เว็บปุ๊บเราก็เอาลิงก์ไปวางครับ ปึ๊บ เลือกปริมาณครับผม อ่ะเอาสักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนะครับผม หนึ่งร้อยนี้เอ่อ เยอะไหมเยอะไหม ทุกคนชอบหนึ่งร้อยใช่ไหมครับเอาหนึ่งร้อยดีกว่า หนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะครับท่านผู้ชมนะหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะครับผม เฮ้ยมัน หนึ่งร้อยคนเลยเหรอเอาเอาเป็น สักหกสิบก็ได้มั้งเหลือเงินไว้หน่อย เหลือเงินไว้สักหน่อย โอ้โหราคาดีจริงๆเลยนะ โอเคนะครับเจ็ดสิบสามบาทนะครับเอาประมาณนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราค่อยไป step อื่นต่อไปนะครับผมโอเค เริ่มเลย ปึ๊บเราใส่ไปเรียบร้อยครับผม หุ้ยคุณใส่ปริมาณน้อย โอ้โหไม่ได้เหรอเราต้องใส่ปริมาณที่เยอะขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยก็ได้ครับหนึ่งร้อย ปึ๊บ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการ สั่งซื้อเรียบร้อยนะครับผมทำการสั่งซื้อเรียบร้อยนะเราก็ไปดูที่ ในตรงนี้นะครับผมผมก็บอกเลยว่าเราจะไล่ดูนะว่ายอดมันขึ้นหรือเปล่ายังไงนะครับมันไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอ่าเห็นไหมเริ่มสังเกตได้ง่ายนะครับผมมันก็ขึ้นมาทีละสิบยี่สิบนะตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทุกคนนะเห็นไหมครับผมดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้คือไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมไลฟ์สดนะครับมันจะขึ้นต่อเนื่องนะครับผมแบบสดๆเลยแหละเออเป็นยังไง นะครับผม ตรงนี้ก็ขอดูกันไปเรื่อยๆนะครับมันจะขึ้นถึงร้อยหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมซื้อไปร้อยหนึ่งนะ นะครับซื้อไปร้อยหนึ่งนะครับผมหนึ่งร้อยนะครับผม อ่าเป็นยังไงบ้างตืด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 ขึ้นมาไหมขึ้นมา โอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ โอ้แปดสิบเก้าสิบเอาแปดสิบเก้าสิบขึ้นร้อยมาแล้วครับผมร้อยมาแล้วนะฮะขึ้นมาเป็นร้อยแล้วทุกคนตอนนี้ขึ้นมาเป็นร้อยแล้วมันจะขึ้นได้อีกไหมมันจะได้อีกเท่าไหร่ครับผมตอนนี้มันก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆครับโอ้โหไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คนเอ่อเข้ามาดูนะครับผมก็มีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะเห็นไหมมีคนมาคอมเมนต์ด้วยนะครับผมโอ้โหดีครับเห็นไหมบอกแล้วนะมีมาเรื่อยๆนะตอนนี้ ทะลุมาสองร้อยแล้วครับผมทะลุมาสองร้อยแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห ยังเยอะจริงๆเลยนะครับผม เป็นยังไงนะครับผมบอกแล้วดูแล้วว่ามันคุ้มจริงๆนะครับผมไอ้แพ็กเกจบริการตัวนี้นะก็สำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะอย่าลืมนะครับผมบอกเลยว่าใช้ดีจริงๆนะ แล้วมันก็ได้ผลอย่างที่เห็นเลยนะครับผมอันนี้คือไลฟ์สดนะไม่ได้มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผมไลฟ์สดจริงๆนะครับผมจากระบบเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีคนเข้ามาดูด้วยมีออร์แกนิกครับผมก็คือเป็นลูกค้าขาจรนะครับก็เข้ามาดูนะครับผมก็จะมีการมาคุยนะครับผมเห็นไหมก็มีคุยขึ้นมาครับผมพี่ทำอะไรทำอะไรครับอะไรเงี้ยก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้ครับผมเราก็สามารถคุยกับตอบโต้กับเขาได้เรื่อยๆนะครับผม เนี่ยแล้วก็มีอะไรให้เราทำได้เรื่อยๆครับงั้นเดี๋ยวผมขอจบไว้ก่อนดีกว่าครับขอปิด stream ไว้ก่อนดีกว่านะครับผมโอเคปิด stream ตรงนี้ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ขอจบเอาไว้ก่อนแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเราได้จบไปแล้วนะตอนนี้ ถือว่าดีครับถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน นี่ครับ บริการตัวนี้เลยนะครับบริการดู stream นะครับ stream สดนะครับผม ถือว่าใช้ได้ดีแล้วก็ใช้ได้จริงยกนิ้วให้เลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดทุกคนอยากจะแบบว่าขายของแล้วแบบเฮ้ย คนดูแค่สองสามคนทำยังไงดีนะครับผมผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีจริงนะครับแล้วคนเข้ามาดูเยอะมากครับผมเมื่อกี้ผมซื้อแค่ร้อยเดียวเห็นไหมมันขึ้นมาสองร้อยกว่าครับผมโอ้โห แล้วคนดูมันก็ไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน เอ่อน่าสนใจจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าถ้าอยากจะทำการไลฟ์สดนะครับก็มาซื้อซื้อบริการตัวนี้เอาไว้นะครับแนะนำไว้เลยนะถือว่าดีมากๆนะครับ เออแล้วก็ใครที่ประสบปัญหานะผมก็จะไม่ลืมบอกอันนี้นะผมก็จะพูดทุกครั้งนะครับผม ประสบปัญหาซื้อแล้วมันยังติด delay หรือว่า เงินไม่ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมีมีปัญหาต่างๆ ทางด้านเทคนิคต่างๆนะ ก็สามารถสามารถที่จะ ปรึกษาหรือว่าแจ้งปัญหาได้นะครับผมผ่าน ไลน์ นะครับผมแอดนะครับผม ไลน์ แอดนะครับผม แอท KMM-TH เลยนะครับ ก็เข้าไปปรึกษาปัญหาได้จากเจ้าหน้าที่โดยตรงเลยนะครับผมโอเคนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ ลาก่อนครับผมบ๊ายบาย